จับประเด็นข่าวสาวประเด็นร้อนย้อนเรื่องเก่าเล่าความหลังฟังเพลงหวานกับรายการข่าวเช้ากับเจ้านางทางสวทตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์
ลาวข้าวชาวตรังค่ะคุณผู้ฟังค่ะวันนี้มาติดตามสถานการณ์ของโรคโควิด -19 นะคะนะของจังหวัดตรังของเรากันสักนิดหนึ่งลาวค่ะคุณผู้ฟังค่ะและแต่ว่าค่ะคุณผู้ฟังนะคะสถานการณ์โควิด -19 ของเราจังหวัดตรังพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่ผ่านการตรวจแบบ RT-PCR 209 คน209 คนนี้เป็นการติดเชื้อในจังหวัดตรังของเรา206 คนอีก3คนมาจากเทเอิญนะคะนะทำให้มียอดผู้ติดเชื้อสะสม 5,892 คนนี้คือนับตั้งแต่วันที่1 มกราคม 2565 เทผ่านมาค่ะคุณปูฟังค่ะถึงที่นี้คุณผู้ฟังใน209 คนนี้ค่ะคุณผู้ฟังถ้ามารวมกับที่ตรวจ ATK ได้พ้นเป็นบวกอีก 1,484 คนเท่ากับแหลกแต่ว่าจังหวัดตรังของเรามีผู้ติดเชื้อทั้งหมดทั้งเพ 1,693 คนค่ะคุณปูฟังไม่ใช่น้อยน้อยพันว่าคนพันว่าคนทุกวันพุธค่ะคุณปูฟังค่ะถึงที่นี้คุณปูฟังแหลกว่าเราโชคดีอยู่นิดเดียวตรงที่ว่าเราไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะคะแต่ก็ยังประมาทไม่ได้เพราะว่ามีผู้ป่วยที่อยู่ในกลุ่มสีแดงอาการรุนแรงที่จะต้องอยู่ในการดูแลของหมออย่างใกล้ชิดนะคะของเรานะคะตั้งสีส้มเข้ม10คนสีแดงที่ใช้เครื่องช่วยหายใจอีก12รวมแล้ว22ที่ว่าเสี่ยงมากๆอยู่เลยนะคะคุณปูฟังค่ะและว่าให้ค่ายลบบานนะคะนี่เฉพาะตัวเลขคนที่อยู่โรงพยาบาลนะคะคุณปูฟัง192คนกำลังรักษาตัวอยู่นะคะ506คนอ้ายคายสะสมทั้งหมดนะคะคุณผู้ฟัง 5,353 คนคิดเป็น 90.85% ถึงที่นี่ที่เสียชีวิตนะคะแหลกแต่ว่าไม่มีเสียชีวิตเพิ่มก็เลยมียอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่33คน506 คนที่ว่ารักษาตัวในโรงพยาบาลคุณผู้ฟังค่ะเป็นผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือว่าอาการน้อยกลุ่มสีเขียว321คนกลุ่มสีเหลืองกับสีส้มฮิตๆนะคะคืออาการปานกลางเนี่ยนะคะสีเหลืองนี่141คนแล้วก็ให้ออกซิเจนอยู่22รวมแล้วถือว่าเป็นกลุ่มเดียวกันกลุ่มนี้เป็น163คนถึงกลุ่มสีส้มเข้มกับสีแดง7นะคะ10บวก12เป็น22อันนี้ใช้ท่อเครื่องช่วยหายใจอยู่อีก12รายเห็นไหมว่ามันไม่ธรรมดานะคะอาการ กาทำให้รุนแรงได้มีโรคประจำตัวสูงวัยนี่ปัจจัยเสี่ยงสำคัญเลยคุณผู้ฟังค่ะถึงแหลกว่าเจอในมั่งกันตังเจอ3รายนะคะคุณผู้ฟังกันตัง3รายที่ตำบลเกาะลีบงบางมากวังวนตำบลละ1รายทับเมืองตรังเราเจอ10รายที่ทับเทียงหน้าตาหลวงหน้าโต๊ะมิ่งตำบลละ2รายหน้าทามใต้หน้าพระนามพุทธบานโพตำบลละ1รายห้วยยอดเจอ37รายน้องช้างแหลน6เข้าข้าวกับห้วยยอดนะคะ5ตำบลละ5หน้าวงบางดีปากแจมตำบลละเซ่รายลำพูรา3รายเข้ากอบถางิวถุงต้อในเตาปากคมวังคีรีตำบลละ1รายยานตาข้าวแหลกว่าเจอไปเซ่14รายค่ะ44รายโยตำบลยานตาข้าวนี่10รายหน้าชุมเฮ็ด9รายถุงกระบือ6รายถุงขาย6รายเกาะเปียกับโพรงจระเข้ตำบลละ4รายในควร3รายน้องบ่อ2รายวังวิเศษ36รายค่ะอยู่ที่ตำบลเข้าวิเศษ12รายวังมะปรางเนื้อ9รายวังมะปราง8รายอ่าวตง5รายและกระถาสบา2รายซี่เก๋าเจอแหลกว่า31รายอยู่ตำบลใหม่ฟาด13รายกะลาเซ่กับข้าวใหม่แก้วตำบลละ5รายหน้าเมืองเพชรกับบ่อหินตำบลละ4ราย หน้าโยงเจอแหลกแต่ว่า9รายค่ะโยติราโม5รายหน้าข้าวเสีย3รายและก็หน้าโยงเนื้อ1รายปาเลียน12รายอยู่ตำบลถาคาม4รายตำบลปาเลียน3รายตำบลบานนากับแหลมซ่อมตำบลละ2รายบางดวน1รายลัสดา18รายและว่าอยู่ตำบลขวนเมาเสีย7รายคลองปางกับน้องบัวตำบลละ4รายเข้าไพร2รายน้องปลือ1รายหาดสำราญและว่าเจอ6รายที่ตำบลตาเซ3รายหาดสำราญ2รายและก็ตำบลบาวี1รายเรียกว่าครอบคลุมทั้ง10อำเภอแล้วอำเภอหนึ่งก็ไม่ฉายหน่อยๆเพราะยอดสะสมนะคะคุณผู้ฟังตั้งแต่ปีไม่1มกราคม2565จนถึงปัจจุบันนี้คุณผู้ฟังนะคะนับมาถึงแหลกแต่ว่า17มีนาคมอำเภอกันตังมีผู้ป่วยสะสม964รายนายง416รายปะเลียน523รายเมืองตรังสะสมอยู่ที่ 1,467 รายยานตากข้าวสะสมอยู่ที่564รายรัศดาสะสม227รายวังวิเศษ403รายซีเก๋า236รายห้วยยอด739รายหาดสำราญ59รายนะคะคุณปูฟังนี่คือในส่วนของยอดผู้ติดเชื้อสะสมรายอำเภอนับตั้งแต่1มกราคมที่ผ่านมาปีที่แล้วเราไม่เอามานับนะคะคุณผู้ฟังตัวเลขที่แรกไงถึงนี้คือตั้งแต่1มกราคมที่ผ่านมาถึงที่นี้อำเภอที่มีผู้เสียชีวิตสะสมนะคะสูงสุดคือห้วยยอดกับกันตัง อำเภอละ6รายนายง3ปะเลียน2เมืองตรัง5ยานตา9 5รัศดา1วังวิเศษ2สีเก่า2 5สำราญ1คุณปูฟังนะคะนะคือมีผู้เสียชีวิตทุกอำเภอแล้วเหมือนกันค่ะคุณปูฟังค่ะถึงที่นี้ถ้าแลตามสาเหตุการสัมผัสคุณปูฟัง มันมีการติดเชื้อในชุมชนสูงสุดถึง 68.42% รองลงมาแรงที่ในการเสียใจทุกที่คือคุยกันโดยไม่ใส่หน้ากากคนที่ไม่ใส่หน้ากากนี่แหละค่ะติดอยู่ 17-18% สัมผัสรวมบ้านอยู่บ้านเดียวกันนะคะ 11.96 ตีว่า 12% เนาะและยังมีติดกันในที่ทำงาน 2.39% นี่คือสาเหตุการสัมผัสและการติดเชื้อคุณปูฟังนะคะนะถึงที่นี้ยังรอผลตรวจ RT-PCR วันนี้อีก250คนเลยนะคะเดี๋ยวสักตี 11ก็คงจะรู้ว่าติดได้ผลบวกมาเต่าใดการฉีดวัคซีนตอนนี้เข็มที่1กระเตื้องขึ้นเป็น 82.18% เหลืออีก 112,000 กว่าคน ที่ไม่ได้รับวัคซีนในจังหวัดตรังนี่กลุ่ม607นะคุณปูฟัง112,000 กว่าคนไม่ใช่น้อยๆปันปื้อกับผ้ามารับวัคซีนกันเสียคุณปูฟังค่ะนะคะซึ่งเข้มกระตุ้นกับพอเพิ่งได้ 20.40% เลยบอกเลยว่าซ่องเข้มมันไม่พอนะคะซ่องเข้มมันไม่พออย่าไปแทดใช้วัคซีนว่าพอฉีดวัคซีนแล้วไม่เป็นแรงอะไรต่ออะไรไม่เกี่ยวค่ะไปตรวจสุขภาพเสียกันนะคะนะและก็ที่นี่คุณผู้ฟังพามาทาคนข้าวคนแก่นะคะเพราะว่าแรกจากจำนวนผู้เสียชีวิตแล้วสูงอายุหนึ่งมีโรคประจำตัวไม่เบาหวานกับความดันไม่หัวใจลอดเลือดก็เป็นโรคไตโรคมะเร็งเบาหวานอะไรประมาณนี้คุณผู้ฟังแถมนะคะคุณผู้ฟังยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะมากเลยนะไม่ได้รับวัคซีนแล้วก็ทีประมาณ 90% นะ 10% ที่เหลือได้รับวัคซีนมาเข็มเดียวมังสูงสุดคือ2เข็มคุณผู้ฟังนั่นคือในส่วนของผู้เสียชีวิตทั้งหมดทั้งเพนทั้งเพเราเลยอยากให้เห็นความสำคัญของวัคซีนคุณผู้ฟังซึ่งที่นี้วันนี้เราจะแถลงข่าวกันนะคะนะสวท.ตรังเนี่ยไปถ่ายทอดสดให้ฟังทาง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์คุณลุงคุณป้าคุณยาคุณยายบอกว่าอีนุยเออแหลงยีให้ยายแหล่จากเฟซบุ๊กหรือทำไม่ใจโต๊กนี่โตลาซับมันเราว่าทอดรังเราพ่อออกกอยวาสนาวิโนไทยนะคะไม่ได้เอาใจเฉพาะคนเล่นเฟซบุ๊กค่ะคุณผู้ฟังค่ะพอเรารู้ว่าคนที่แล่เฟซบุ๊กก็มีอยู่ไม่ใจเต่าใดเหมือนกันนี่นะคะนะเพราะว่าบางทีเขาสะดวกแลเปิดเฟซบุ๊กไปกันหนังทำงานไปกันแต่ว่าคุณลุงคุณป้าคุณยาคุณยายคุณโป๊คุณตานะคะบางท่านเนี่ยเปิดวิทยุนี่ค่ะคุณผู้ฟังค่ะถ้าไม่บอกผ่านวิทยุท่านก็จะไม่ทราบข้อมูลเพราะฉะนั้นเรามีตั้งช่องทางวิทยุสวท.ตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ Facebook Fanpage สวท.ตรังไลค่ะอันนี้ไปเลยรายการย้อนหลังได้นะคะนะก็คือเอา เอาความสะดวกให้กับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะนะต่อเช้าตี 2:15 นาทีวันชายชายเราจะถ่ายทอดการแถลงข่าวสถานการณ์โควิดประจำวันให้ได้ติดตามรับฟังกันแถลงข่าวเสร็จท่านผู้ว่าก็จะมาพบปะกับทุกคนนะคะมาเป็นประธานในการจับรางวัลกระเจ้านางบอกเลยว่าท่านผู้ว่าอยากจะให้คนบ้านเราได้รับวัคซีนท่านตั้งเป้าไว้ถึง 90% ตอนนี้นะคะแหล่แล้วเราโยตีประมาณ 80% เลยที่ได้รับเข้มแหล่เข้มเดียวเลยนะเข้มกระตุ้นเราอยากได้สัก 70% อย่างโยตี 20% เลยเพราะฉะนั้นคนในกลุ่ม608ย้ำว่าต้องเป็นกลุ่ม608 608คือ60ปีขึ้นไปนะคะอะไรกา7โรคเรื้อรังคือมีโรคทางเดินหายใจเรื้อรังโรคหัวใจหรือหลอดเลือดหรือบางคนก็อาจจะเป็นไตวายเรื้อรังบางคนเป็นหลอดเลือดสมองบางคนเป็นโรคอ้วนบางคนเป็นโรคมะเร็งบางคนเป็นโรคเบาหวานนี่คือ7โรคเรื้อรังไม่จำเป็นต้องเป็นตั้ง7โรคค่ะเป็นสักโรคใดโรคหนึ่งก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มนี้แล้วรวมถึงยิ่งตั้งครรภ์นะคะอายุครรภ์12 สัปดาห์ขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าเนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับกลุ่ม607นะคะคุณผู้ฟังไปรับวัคซีนเราเอารายชื่อแต่ละอำเภอต่าง10อำเภอนายอำเภอส่งให้แล้วสาธารณสุขอำเภอส่งมาให้เรียบร้อยเม็ดแล้วมีอยู่ประมาณ 2,000 รายชื่อคุณผู้ฟังที่ไปฉีดวัคซีนตั้งแต่วันที่1ถึง15มีนาคมที่ผ่านมาวันนี้ตี 2วันชายชายจับรางวัลที่1เป็นทีวีซัมซุง LED 32 นิ้ว1รางวัลรางวัลที่2เป็นเงินรางวัลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง 2,000 บาทท่านผู้ว่านะคะให้งา 2,000 บาทเราจับรางวัลตอนนี้เบื้องต้นคือเราจับเซ่ครั้งก็เป็น 8,000 ซึ่งที่นี้รางวัลที่3เป็นเงินรางวัลมูลค่า 1,000 บาทมี3รางวัลจับเซ่ครั้งก็ต้องเป็น 12,000 ใช่ไหมคะ 10,000 นั้นผีบุญชูใส่ซักพงให้มาซึ่งท่านผู้ว่าว่ากันต้องจ่าย 12,000 ท่านส้มตบอีก 2,000 เป็น 12,000 ไปและการรางวัลที่2ของท่าน 8,000 ก็เท่ากับท่านผู้ว่าให้มา 10,000 ผีบุญชูใส่ซักพงให้มาอีก 10,000 เป็น 20,000 เงินสดที่จะแจกในเซ่รอบนี้แล้วก็ข้องรางวัลเดี๋ยวเจ้านางข้อรายชื่อบริษัทที่เขาบริจาคข้องรางวัลมาแล้วต่อเดี๋ยวเขาอีหน่อยใจแต่เจ้านางไม่มีรายชื่อในมือนี่ค่ะคุณผู้ฟังค่ะนี่เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไลน์น้องจี้จักเดียวใจนึ่งค่ะเลขาตันผู้ว่าน้องจี้สัญญาว่าอีตรงมาให้ว่ารายชื่อเจ้านางจะได้ขอบคุณนะคะผู้มีอุปการะคุณจีดยังไม่ตรงมาตีนะคะจีดยังไม่ตรงมาตีจีดลืมแล้วไม่โลเดี๋ยวก่อยตามจีดอีกที่หนึ่งนะคะคุณผู้ฟังค่ะและก็จะได้ขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่ ได้ มอบรางวัลมาให้นะคะ ในการที่จะตอบแทนนะคะ สำหรับผู้ที่ไปรับวัคซีน นี่ถ้าพลาดรอบนี้นะ อย่าลืมฉีดตั้งแต่ 16 ถึง 31 มีนาคม อีกรอบหนึ่งเราไปจับรางวัลกันวันที่ 4 เมษายน รอบหน้ามีของรางวัลกะลักกะรุยทั้งเงินสดทั้ง ตู้เย็น เครื่องซักผ้านะคะ เดี๋ยวค่อยมาประชาสัมพันธ์ตอนแค่ๆ ก็แล้วกัน วันนี้อย่าลืมนะคะ ตี 2 15 นาที ติดตาม สวท. ตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ของเราไว้ให้ดีๆ ท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้ ถ้าท่านฉีดวัคซีนในครึ่งเดือนแรกของเดือนมีนาคมค่ะ